คักแฮงหน่อไร่มื้อนี้
หน่อใหญ่
อลังการคักหน่อไร่ หน่อไร่
อลังการเลย
เออ หมาน
โอ้ พู้น เป็นหน่อใหญ่ๆ เลย นี่ก็อ่อนเลย โอ้
อ๋อ บาน
อ่อนแฮง พุ่นน่ะ
โอ้ย น้ำไหลสดๆ เลยเนาะ
ข่อยเอาตำโพดเนาะ
มันอัวแห้งหลาย
ข่อยเอาตำ ข่อยเอาสูงโพดเนาะ
สูงก็บ่ผิดดอก พู้นทางใต้พู้นก็มี
โอ้ย พี่น้องพุ่นน่ะ
บาน
พี่ละพี่น้อง
เบิ่ง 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 เบิ่งสองหน่อนี่กัน นี่สองหน่อลงมาลุ่ม
สาม
นี่สามหน่อนี่ สี่หน่อนี่ ห้าหน่อนี่
หน่อเดียวหาเลยเนาะ
ห้าหน่อ
ดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆ คนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันเสาร์วันที่ 14 จ้ะพี่น้อง สิงหาคม 68 เนาะจ้ะ หลังจากเมื่อวานใส่ตุ่มเนาะ
แม่น
วันนี้เฮาก็มาหา
หาหน่อไร่
หน่อไร่จ้ะพี่น้อง บ่ได้มาโดนเติบแล้วเนาะ
แม่น
เนาะ สิกะ
อยู่นี่ก็ไร่เลยเนาะเนาะ
แม่น ในป่านาสิรวยก่อนจ้ะพี่น้อง
พิกัดกะขึ้นมาวัดภูพระลานสูงนี่ละ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล
เตรียมกระสอบมาเนาะ
แม่น มื้อนี้เตรียมสอบมามื้อนี้
สอบหน่อย
แต่ว่า
หน่อขาวจนพูนอยู่ตรงนี้ก่อน
หน่อนี่ หน่อขาวจนพูนเลยนี่
เป็นขนาดนั้นเลย
หน่อขาวๆ นี่ โอ้ย
ที่ดี
ใช่ล่ะ โอ้ย นี่ โอ้ย บ่เห็น
เนี่ยใส่กระสอบก่อน
หน่อสูงว่ะนี่ นี่
ดีดีซ้ำนี่
เอ้า ก้อนี่มีแต่หน่อขาวๆ เนาะ
เออ หน่อขาวๆ มา
เบิ่งสิล่ะพี่น้อง เคาะ เคาะออก นี่เคาะ เคาะ เคาะออก เออ หักเลยเออ
เอาเลย โอ้ย นะ
หน่อขาวจุ่มพูนเลย
แล้วจังเอาสิปอกไปเลยได้ไหมเนาะ
จังไปปอกไป เพราะว่ามันอยู่ใกล้ฝั่งห้วย
หวานไม่หอมเลยนะ
ใช่ละบาด
หน่อไร่ก็แซ่บเด้
อุ้ย คัก งามคักหน่อไร่ ผุ่นหน่อหนึ่งทางใน โอ้ มีแต่ขาวๆ เนาะ
หน่อขาวๆ จนพูน หน่อน่ะมันยาวเนาะ
แม่น
น่ะ เจ้าขาว
นี่แล้วมันแกงแซ่บ หน่อหนึ่งนี่ หน่อนี่ก็ขาวจุนพูนคือกัน เพราะว่าหน่อนางดินมันได้แล้วนี่
คนเอาเดี๋ยวเสียม เอาเสียมมา
หน่อยาวไป หักเอาเลยเถอะ
หักเอาเลย
เออ
อู้ ขาวเนาะ
แม่น
อ่อนๆ เลยเด้นี่
มาทางพี้มา มีบ่ทาง
มีอยู่เนาะ หน่อหน่อยแฮง
บ่ ไปเบิ่งกอใหม่เนาะ
แม่น
เอาไป แถวหมู่นี้บ่มีบ่ เคลียร์ๆ เบิ่งนำ พู้น อุ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง
หักเอาเลย
เคาะออก เออ ใส่สอบเลยบัด บ่มีบ่แถว
นี่ดิ โอ้
นี่หน่องามเนาะ
โอ้ย พี่น้อง อ่อนนี่แฮง พุ่นน่ะ
คัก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  เพิ่นเริ่มสิออกหลายแล้วเด้บาดนี้
พุ่น นี่หน่อหนึ่งแม่นบ่นี่
เนี่ย หน่อบักใหญ่ตัว
งาม
ใหญ่แน่นอน
เออ
เออ เคาะออก
โอ้ย อ่อนดีแฮง
หน่อไม้ไร่ว่าคิดว่าพอได้กินอยู่เนาะ
แม่น
แม่นบ่พุ่น หึ นั่น
ไหน
พุ่น มันบ่แม่น
เอาพุ่นฟังพุ่นบ่
เออ มันบ่แม่น
โอ้ย เป็น
มันเบิดแล้วบ่ มีอีกบ่
แม่นบ่
คือบ่
แม่น แม่น
สังเกตเบิ่งลำนี่พี่น้อง โอ้ย ลำมีแต่ลำใหญ่ ลำไม้ไร่ เขาว่า เอาไปสานหวดก็ได้เด้เขาว่า
มันจะได้มันงามสานหวดได้
สานหวด เขาว่ามันมันคือหยัง
โอ้ย หน่ออยู่เนาะ ตัวกอเนาะ
กอนี่บ่มีหน่อ ไปเบิ่งกอเทิงเนาะ เอาบาด เขามากอใหม่เลย
โอ้ มันยาวเบิดเนาะ
ของยาว ยาว พูด เป็นไงล่ะ สั่นเหอะ
บ่ได้ดอกเลย
บ่ได้
เอาตัวนี้เนาะ
เออ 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 ซ้ำนั่นติล่ะ ข้อยว่าพอดี หักก็เลย พูด
ตัวนี้มันยาวโพด
โอ้ย มันยาวติล่ะ พูดหน่อหนึ่งมันยาว เอาได้บ่ เบิ่ง เบิ่ง พูน หันมาพี่แน่บ่
โอ้ยมันกระแดงกระแดงนั่น
แดงบ่เอา บ่เอาบ่เอา
นอนจอแล้วนี่เด้อใส่
เฮ้
ไปกัน
แต่ก็มีบ่ เอาให้ก็เอามาเบิ่ง ยกขึ้นเบิ่งให้เห็นนำแน่
บ่ได้ดอกมันกระแดง
เอาพี่ กระแดงก็บ่เอา คือเบิ่งกอใหม่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวคน นี่ก็นอนหน่อยผลเนาะ
หาเลือกเอามันเลือกได้อยู่
นอนหน่อยโหดพี่น้อง
เออ ได้อยู่บ่ เอ้ยเหงาเบิด ไปหากอใหม่ ต่อนี่
งามว่า มันเหงาเนาะ ฟ้าเป็นพูนเลย ฟ้าพี่น้อง ดอกดินคืองามคักเลย ออกเป็นเงาเลย อุ้ยงามงาม
คักสุดยอดเนาะดอกดินมาเบิ่งจังซี่
เอาไปแช่เขา
เอาหน่อไม้ก่อน
เอาให้เพิ่นก่อนเอา
พอดีเลยนี่ น่ะโอ้ยอ่อนๆเลยน่ะ งามขนาดนั้นรุ่นนี้ที่มันงามคัก เอาเต็มกระสอบเลย พ่อดอกน้อยใหญ่เนาะ
ดอกดินก็หลายๆเลยพี่น้อง
พูด
ไปเฮ็ดขนม
ข้าแข้งดอกดินอยู่โอ้ยออกเป็นเงา พี่เงานี่ให้คัก
จุดก่อน
พูด
จุดก่อนใหญ่ก่อนก็เอาไป
เงาเดียว
เอาไปตำแล้วเอาหนามมันนะพี่น้องแช่ให้เขา แต่ไปซื้อเลยเขา เป็นยาเขาว่าเป็นยาเลย เบิด
อู้หลายปลาดอกดินครับ
บ่
คนเสื้อเป็นปลาเลย
อุ้ยตาย ดอกดินที่ผักคือดอกดิน
ปลาดอกดิน แม่นหมดอร่อย ตายพี่น้องนี่ ดอกดินยังมาคักกว่าแน่พุ่น
อุ้ย
ปลาดอก
คักแห้งพี่น้องคุณ
ที่ทั้งสี่พูด
พูด
พูดหน่อไม้ก็พ่อหน่อไม้บาน
สิ
หน่อไม้ไล่
เออหน่อไม้ก็มีบ้านนี้
เอาหน่อไม้ก่อน
อุ้ย ดอกดินคักแห้ง เอา เป็นหน่อไม้
หักก็เลยแล้วบานหน่อยาวพันนี่
หักเอาโลดพี่น้องก่อน
เนาะ พูด
โอ้ย
พูด
หน่อใหญ่ๆเลยพุ่นน่ะ
พูด เอาพูด กองไว้นี่ก่อน
ดอกดินที่มันหลายค่ะ มันสอนดอกดิน
ตัวนี้เนาะ
เออหักเอาเลย
งามคัก งามคักบานนี่
สองหน่อมัน
หมานหมาน อุ้ย
อ่อนน่ะ
สับอันสูงโพด
โพด
เอาดอกนี้ ตัวนี้ก่อน นอนนังดินมัน
เออ นั่น เออ เขียวเลย โอ้ พี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ย ปัวแกงนี่แซ่บแท้เด้นี่
อุ้ย ขาวจนพูนเนาะ
แม่น
ขาวๆ เนี่ยนี่ที่หลังทาง
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว อุ้ย มีแต่กอหน่อไม้หมดน่ะ นั่น ออกมาหันพละน่ะ
บ่
เป็นแปลน
อันนี้หน่อหนึ่งสองหน่อ
โอเค
ข้างในน่ะ อันเตี้ยนี่ล่ะ
มันเตี้ยบ่เอาดอก
นี่เขาไปเบิ่งกออะไรอยู่ดิ นี่บอกเพิ่นก่อน
ท่านนี่ท่านเห็น
มันเห็นหน่อบ่
บ่
ยังไปเขียวเอาตัวอยู่ บ่มีหน่อ มันกอก็บ่ทันออกเลย
เออ แล้วกอก็บ่ทันมีหน่อ
มันกอก็กำลังเกิดไปนี่ แต่อย่าก่อนมาแต่กี้ก็นึกว่ามันสิออกหลายละ ก็ยังออกกัน บ่เบิดสุกอ เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันออกเลยพี่น้อง ใช่ไหม
มันออก หลายสิ
นี่
พูดก็ผมไม่สิออก
มันจะกอ กอน้ำกอหน่อยๆ แต่ว่ามันบ่ออก โอ้ สามันออก เอามานี่บ่ มันออกบ่ส่วนเอาเลย เอาสองสามกอก็พอ เอาเทไว้เด้อพี่น้อง เทไว้บ้าน
เทไว้มันเกะกะเนาะ
มันเกะกะ เขาถือมา เทไว้ เขาก็สิกลับเมือหม่องหั่นละ
เออ นอนอยู่นี่ เป็นไดขึ้นมา
อู้ แต่ปลาไหลจริงๆ นี่บ่พญาพรกอนี่
ครับ
โอ้ย กอนี่คือคักพี่น้อง บาดนี้ พู้น โอ้ย เอากอนี่ก็พอตัวนี้
โอ้ย พู้น
ตรงนี้พี่น้อง
มีแต่กอพอดีเลย พู้น
พู้น
พู้นก็แม่นหนึ่ง นี่ พี่ กะซากเลยบาด
ซากซากเลยพี่น้อง
มันจะนอมงาม นี่
พู้น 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 พู้นก็แม่นหมด พู้น พู้นก็แม่น
โอ้ย กอนี่คักเนาะ
โอ้ย คักคักคักพี่น้อง
พี่ คักคักคัก ตัวนี้ก็ยาวยาว
พี่น้อง กอตัวเห็นไหมหันก็บ่ทันเอาเนาะ
แม่น
มาเอาตัวผีก่อนบาด กอนี่แฮงคักพี่น้อง
เอาไว้ซะก่อน
โอ้ย
กองไว้หั่นนะ เออ
พี่น้อง
คักแฮงหน่อไหลมื้อนี้
หน่อใหญ่
อลังการคักหน่อไหล หน่อไหล
อลังการเลย
เออ หมาน
โอ้ย พู้น ต้นหน่อใหญ่ๆ เลย
นี่ ตัวนี้ เอ้ย หน่อไหลเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไปหน่อไหลไปแกง
โอ้ย พู้น
เอาอยู่หน่อนางดินมัน ขาวจุนพูนเด่น
มันเที่ยงกับกระแดงเด้ มันกระแดง นะ มันกระแดง ตัวนี้ก่อน
เอาตัวนั้นก่อนก็ได้
นี่เด้ ไหน
เออ ไหน
อันนี้ก่อนก็ได้ เห็นบ่
อยู่ในออก ป่าโลกหกเนาะ
เอาอวบๆ เลย
ตัวนี้ที่ไหน
นี่เด้ เอาเลย
เออ เอาหักเอาเลย
นี่ตัวนี้
บ่
โอ้ย อ่อนดีแฮง พู้นน่ะ อวบเลย พู้น
นี่หักเอาเลยนี่
ตัวนี้หักเอาเลย
ยาวๆ เออ
โอ้ย
พี่ว่าพี่ มาเถอะ เอาทั้งผีก่อน
ก่อนเนาะ
นี่หักเอาเลยนี่
โอ้ย
เคาะเนี่ย เออ พู้น หน่อไหลบาด พู้น
คัก ข้างใน คักคักคัก ตัวนี้เอาเลยเนาะ
เออ เอามาเลย
ตัวยาวๆ เนี่ยมัน เวลาปอกมันเขียน
สมัยตะกี้ยาวๆ เนี่ยนั่น เพิ่นปอก เพิ่นจัก เพิ่นฝาน ฝานเป็นเหรียญ เป็นเหรียญนะ แต่ข้าเป็นเด็กน้อย พ่อแม่เลยเห็นกิน โอ้ ผู้ใดก็มักเหรียญบาด เอา ร่วมไว้บาด พู้น เฮ้ย
คักคักคักหน่อไม้
เต็มที่แล้วเด้อหน่อไม้ หน่อไม้ไร่เนาะ
แม่น
เต็มที่แล้ว เออ นั่นละ หม่องหั้นพอดีเลย
เออ หม่องนี้อ่อนพอดี นั่น พูน
เอา หักเอาบาด พูน
คนละบ่พอดีพอ
พี่ มาทางพี่ บาดจักหน่อยแมงหน่อไม้เจ้าบาดนี่
สิมากินหน่อไม้บ่
เขาเอิ้นแมงอิหยังก็ แมงงวงช้าง แมงอิหยังก็ มันมากินหน่อไม้ไร่
คล้ายๆแมงกอกเนาะ
แม่น
คล้ายๆแมงกอก
เอ้า บาด
โอ้ย ดอกดินก็คือหลายคักเด้
อุ้ย หลายอยู่ว่ะ หม่องนี้
ตัวนี้ กองขี้ควายบ่นี่
ขี้ควายคือ
อุ้ย ควายมาหอดพี่น้อง ควายเนาะ อุ้ย ขาวจนพูนเลย
เออ อีก
อีก อีก เอาคือแข็ง แข็งเลย หมดเลย หมด
พี่มาเอาตัวพี่ เอาเลย โยนไปพู้น อันนี้
เอ้ย เออ
หลาย
หลายแฮง เอาสองก้อนก็พอแล้วเนาะ
แม่น เต็มสอบเลยติบัด หักเลย
เอาเลยเนาะ
โอ้ นั่น
พู้น โอ้ย
พอดีตัว พู้น
เอาบ่ตัวนั้น
ใช่ เอา นี่หน่อหนึ่ง เห็นบ่ โอ้ มันสิอึด นี่ นี่ หักเอาเลยทีนี้ เออ
ตัวนั้นบ่เอาแล้วพี่น้องเว้ย
ยาวแฮง ไป
กอเดียวก็พอแล้วพี่น้องเด้อ
เก็บรวมเบิ่งบัด เก็บใส่สอบลงมา โอ้ย
กอเดียวได้นี่พี่น้อง พี่
กอเดียว ได้ว่ากอเดียวนี่
เสียกอเดียว พุ่น หลายแฮงพุ่น
ใส่สอบให้ยาย ให้ยายเอาใส่สอบเบิ่งบัด
มันก็อ่อนแท้ โอ้ย
อ๋อ บาด
อ่อนแฮงพุ่นนะ
โอ้ย น้ำไหลสดๆเลยเนาะ
ข่อยเอาตำโพดเนาะ
มันอัวแห้งหลาย
ข่อยเอาตำ ข่อยเอาสูงโพดเนาะ
อ่ะ สูงก็บ่ผิดดอก พู้นทางใต้พู้นก็มี
โอ้ย พี่น้องพุ่นนะ มีแต่อบ น้องอบๆ มันถิ่มไปข้างนอกพุ่น
อันนั้นละ ตัวมันบัง กอนี่ก็คักคือกันเนาะ
แม่น
พ้อกอแรกกำลังมาเอา
นี่ โอ้ย
คักคักคัก เอาไปเรื่อยๆ เฮ้ย ตัวนี้เป็นยังไง ได้อยู่บ่ จะได้บ่ ถ้าแข็งบ่เอา
ไม่แข็ง
นั่นเอาเท่านั้น
นี่บ่
เออ เออ ตัวนี้ เอาตกหลุม น่ะ ไป นี่ยังมันเอาอยู่บ่นี่
ไหน
นี่
เอาอยู่
โอ้ย
แต่ว่าหย่อนกับอ่อนนี่แหละ
อ่อนแล้วเนาะ
เอาก่อนเนาะ
เออ เอา
โอ้ย จะมา
คักแท้หน่อไม้
เอาสองกอ สามกอ
โอ้ย กากสากเลยบาดนี้
ที่กับพี่น้อง
เบิ่ง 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 เบิ่งสองหน่อนี่กัน นี่สองหน่อลงมาลุ่ม
สาม
นี่สามหน่อนี่ นี่สี่หน่อนี่ ห้าหน่อนี่
หน่อเดียวหาเลยเนาะ
ห้าหน่อ
เห็ดกระเดงเลยตัวนี้
เออ นั่นละ เออ
โอ้ย อ่อนๆ ตัวนี้
นั่น
อ้วกเลย
เออ
เป็นหักเลย
เออ
เป็นสิบนะก่อน
พูดนะ โอ้ย ที่ว่าขังของพี่บาด
บ่เอา มาหาตัวไหนเอาไหนก่อน นี่ก็แม่น
เออ นั่นดิ
เขาเหยียบนี่หัน
นั่งดินมันนี่ สิบ่อ่อนบ่นี่ นอนนั่งดินมัน
นี่มันไกลกออยู่เนาะ
เออ สองหน่อมันตัวนั้น
โอ้ย หุ่นอ่อน
เป็นยังไง
<laughs> เลยจะไป
เดี๋ยวขึ้นสูงๆ กว่านั้นเนี่ย เออ เออ ไป ยังบ่ทันเบิดเด้พี่น้อง
เอา
พูด
เอา
เอาตัวนี้ก่อนนี่ เออ
เป็นแข็ง เป็นแข็งเลย เอา ตัวได้เสียบแบบเป็นอ่อน
ๆ เดี๋ยวผมนิดนึง เออ
มันเสียบเป็นแข็งเป็นกระแดง โอเค มันเป็นอ่อนเหมือนกัน
มันไกล มันไกลกอเนาะ
มันไกลกอ มันเป็น ค่ะ หางใหม่ นี่ โอ้ หักเอาเลยครับ
นี่ หักเลยแล้ว
ได้เนาะ บอกว่า
ไปดูหน่อย เห็นไหม เออ นั่นล่ะ หน่องามอยู่นี่ เอามารวมมึง ว่าก้อนนี่สิได้หลายปานใด รวมกันเบิ่ง เอาเรื่องบ่
สาม สี่
มีจักหน่อ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ 15 16 17 18
18 หน่อเนาะ
เออ เป็น 20 อยู่พี่น้อง หน่อ
กอเดียว จะเอาเบิดได้เป็น 20
เดียวนะ
โอ้ย
นี่คือจังซี่มันก็บ่อันนี้ นี่ล่ะพี่น้อง สองกอ
<coughs> พอบ่บาด พอเนาะ ไปบาด ยายจังสิไปเมี้ยนใส่กระสอบบาด
ซ้ำนี่พี่น้อง มันรถมันอยู่ไกลเนาะ
แม่น
ไปทะเลเด็ก ไปซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ย
กะว่าเฮากินเบิด
เต็มกระสอบ บัดนี้เทกองไว้อีกได้เนาะยายเนาะ
เออ
สิไปแต่งใส่เต็มสอบติล่ะ เหลือ
อวบแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น ตัวนี้ โอ้ย หมดก่อนเนาะ
ขาวจนพูนเลย
อันที่เทออกก่อน หน่อไร่ โอ้ย
ต้องบ่เอาหลายปานใดเด้นี่พี่น้อง
เออ ถ้าสิเอาเนาะ
เอาเป็นเศษเป็นสอมันบ่ทนแบกที่ล่ะพี่น้อง เฮาก็เอาแต่พอเฮาได้กินนี่เนาะ พ่อใหญ่พ่อนี่
แม่น
กินหลายขาพี่น้อง เฮาจังมาเอาอีกนะ บ่กินเฮาก็นึ่งไว้นะพี่น้อง ยามมันมีโอกาสเฮาก็จังมาเอาอีก จะเอาเมื่อไรก็ โอ้ย แต่อันรถมันอยู่ไกลนะพี่น้อง มันหนัก พี่น้อง มานี่ยายกรก็สิปอก มาสรุปเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่น
นี่ล่ะ ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
หน่อไร่เนาะ
แม่น ยายกรก็ต้องบ่เอาหลาย เดี๋ยวพ่อใหญ่คอนแล้วสิหนักกันนะ ก็พายช่วยกันอยู่พี่น้อง
บ่น้อยเด้พี่น้อง
บ่น้อยได้นี่
เต็มกระสอบ
หนักหนักเนาะ
แม่น
มันหนักนะพี่น้องนี่
มีแต่หน่อไร่
ก็สิพอซั่นนี่ล่ะ เดี๋ยวงวดหน้าเฮามีโอกาสนะสิมาเอาอีกเนาะ
แม่น
เอาคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเลยจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel นะ พ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ บายบาย
กระสอบมา
ใส่สอบเนาะ พู้นสอบข้างหลังพู้น เตรียมการกลับบ้านบาด